ดีครับ วันนี้วันใหม่ไม่สบายครับ เป็นไข้ครับผม เป็นไดลูกเจ็บปากอ้ายมาสองมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อกี้นี่ จักเอาอิหยังให้น้องกิน ขนมลูกอมหมู่นั้นกินสารพัดเจ็บปากค่ะ ไห้อยู่เบิดมื้อเมื่อวานนี่ อืมมื้อนี้ไคแหน่แล้ว มื้อนี้ไคแหน่แล้ว วิตามินดีขึ้นสูงค่ะ เป็นไงลูกไคแหน่แล้วบ่ หายดีหรือยัง หายดีหรือยังคะ เมื่อวานนี้ไห้อยู่เมื่อยๆอยู่ ห้ามกินลูกอม บ่ต้องกินหยังเลย กินแต่หม่ำกับข้าวแค่นั้นพอ อ้ายเพิ่นซื้อลูกอมมาให้จักกินหยังแหน่เนาะ ขนมอันไดโนพักห่อละซาวบาทกินผู้เดียวเนาะ ป้อนน้องป้อนเอาป้อนเอา เพิ่นละเจ็บปากทางนี้ตั่ว แม่นบ่ จ๊ะเอ๋หน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ <laughs> จ๊ะ จ๊ะไหมคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> เปิดร้านตามปกติจ้า คือนานนอนแท้ กินต่อ เล็บยาวน่ะสิได้ตัดอีกรอบเด้อนั่นเด้อ เล็บอิหยังมายาวไวแท้เพิ่งตัดให้เมื่อกี้นี่ ยาวอีกล่ะ อืม ลาไข้บ่ลูก แล้วเจ็บปากมากมากเลยบ่ โทรมเลยอีหล่าคำแพง หลาบ่สบายบ่ลูก หน้าตาคนบ่สบาย แต่มื้อวานนี่บ่เป็นตาเบิ่งเลย โอ้ หลาบ่สบาย หลาบ่สบายบ่ลูก โอ้ หลาไข้บ่ลูก เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนหลาไข้ หลาไข้ จ้า เมื่อวานนี้ทรมาน นอนไห้อยู่เบิดมื้อ เพิ่นเจ็บปาก ผู้อายในร้านก็ทรมานแทน คือนานนอนแท้บัดทีนี้ บ่นอนง่ายบ่ อืม ล่อกินแต่หม่ำกันเนาะ กินเบิดขวดก็บ่ยอมนอน นิสัย พู้นสายตาเพิ่น บ่นอนเลยบ่ จะกวนประสาทอาจั่งซี้เลยบ่ลูก ไม่ได้นะ หนูต้องนอนค่ะ หนูเป็นเด็ก หนูเป็นเด็กค่ะลูก หนูต้องนอนนะคะ จะมาจ๊ะเอ๋กันอิหยัง อาบ่อยากจ๊ะเอ๋ อาอยากให้หลาหลับ อาก็เมื่อยเอาคือกัน มาจ๊ะจั่งใด รอกินหม่ำกันขวดหนึ่งล่ะ พู้น บ่เป็นตาหลับง่ายดอกนะ มีแผนบ่ พู้น จ๊ะ จ๊ะ <laughs> จ๊ะ จ๊ะ มาหลอกกินแต่หม่ำกันอยู่นี่ ผู้หนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดเวียกนั่นแหล้ว กินให้มันเบิดนี่เสียดาย ดูดให้มันเบิด ดูดให้มันเบิด พู้น พู้น จักเฮ็ดอิหยัง กินให้มันเบิดลูก กินให้มันเบิด อาว่าอาสินอนวันแซ่บแซ่บนัวนัว สรุปบ่นอนแม่นบ่ สรุปหล้าบ่ง่วงแม่นบ่ ที่หล้าแอ่วนี่คือหล้าหิวหม่ำซื่อซื่อบ่ บ่ลูก แล้วหล้าสิหลับยามใดมันเที่ยงแล้วเดะเนี่ย เออ ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว ผู้ใดมาวะ ไผมาวะ ผู้ใดมาเอ้ย อันนี้คือบ่มาหาวะมื้อนี้ อานิดเอ้ย คือบ่มาหาหล้าวะ อันนี้ไปทำงานบ่มื้อนี้ เบะก็บ่อยู่จ้า เบะไปกนมันเน่า มันน้อย ฝนตกดีหลายมัน มันเน่าจ้อย ได้ก่นก่อนกำหนด เพิ่งได้สี่ห้าเดือนหนึ่ง จ้า อืม ไข้ค่ะ อารมณ์บ่จอย ไข้อารมณ์บ่ดี เฮ็ดหยังอีกบัดทีนี้ จ้ออูเป็นอยู่บ่ อืม บ่เป็นตานอนง่าย หลับปะคนซะบ่น้อนี่น้อ หาอากวยเด้อ เออ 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 เดี๋ยวอาขายผักให้ลูกค้าก่อน
เปิดคืออะไรแล้วเราสุดอ่ะ อัน ต้องอธิบายเป็นภาษาไทยอีก
ไข่มุกวนไปจ้า เปิดร้านแล้วค่ะ ข้าวต้มไข่มุกเนาะตั้งเวลาเหมือนเดิม ราคา เวลาเหมือนเดิมจ้า จะได้แซ่บๆนี่แล้วเราก็ไปเตรียมของกันเนาะ เตรียมของวนไปนะคะ เสียบลูกชิ้นวนไปจ้า อิหยังก่อน ส่งน้ำวนไปจ้าทุกคน หาเงินวนไปจ้า แล้วก็กลับมาเสียบไก่ค่ะ เสียบทั้งไก่ขายทั้งน้ำ กลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ จนค่ำ ส่งน้ำวนไปจ้า น้ำเสร็จเราก็มาเสียบไก่วนไปนะจ้า <laughs> แล่นตามหน้าตามหลังม่วนดีค่ะ เตรียมของวนไปจ้า นั้นลูกค้ามาซื้อนะคะก็แล่นไปขายค่ะ แก้นก็ไปกับมานี่ล่ะ เป็นตาแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> โคตรชอบเลย เดี๋ยวขออนุญาตขายเตรียมของก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะบ่แล้วทัน เดี๋ยวก็ต้องเฮ็ดไก่ป๊อบอีกเด้อบัดทีนี้ ขายของวนไปจ้า นี่ค่ะ เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว เราก็ขายของวนไป อันนั้นลูกชิ้นนึ่งเนาะ แม่กำลังตักแนวกินอยู่ อันนี้ไก่ย่าง ย่างลูกชิ้นแล้วชุดนี้จั่งเราจั่งสิย่างไก่เนาะ ย่างเป็นชุดเป็นชุดไว้ แม่ค้าทันละลงมาสี่โมงแลงล่ะ เตรียมของวนไปจ้ะ
ลูกชิ้นนึ่งก็มีเด้อ เขาเฮ็ดแต่ของแต่ซื้อเงินเขาไปเล่น ซื้อปุ๋ยเด็ก ให้ซื้อสามสอบก็ซื้อสอบเดียว เหลือให้ นี่บักอื้อใส่สาคูกับอันนี้ละลูกแม่ไปเบาหวานมาสวย เที่ยงแลนหาของเนาะ
ยายเจ้ามาจะได้บ้านบ่ยาย
มีตำหนิพร้อมขนมเนี่ย
จะมาจะได้บ้าน
มีหลวงมีหลาย
ในแรกเดี๋ยวเขามีอีกอยู่บ่ ไปแต่น้ำเว้น ก็ไปสวดไปช้ำเลย
โอ้ยเพิ่นสิพาเขาไป ขับรถกระเดียร้านเฮาก็สิไปน้ำเฮา ไปแท้ อายุกับสวดโลด อายุไกล
อะไรแบบนี้เลย
ร้าน
มีแล้วเห็ด ที่นางเตยเด้อของตลาดนางเตยค่ะ
เรามาทำ
อู้กระชวนเราสิไปเก็บเห็ดมาเนาะเจ้าก็ได้
ไม่ใช่อันนี้เจ้ามีหรอบ่
บ่รู้เด้มีแง่อันใดมีแง่อัน มีไผมาขายเห็ดจักเที่ยบ่มีแต่ยาย
ไม่ใช่อันที่เพิ่นล้อมหัวสวนไว้แม่เนาะ
เพิ่นบ่มาจักเที่ย
เดี๋ยวเจ้าเบิดแล้วเนาะ
บ่เบิดดอกแต่ว่าเพิ่นหงบ่ได้มีเวลามา
ขายน้ำบ้าน
ทางเที่ยเขาเจ้าก็สิเก็บไว้ถ้ากินเขาเจ้าบ่ขาย ก็มันอีหยังลงมาอยู่ในกะทิคือจังน้ำว่ามัน เรือดิ
หาจะข้าวก่อนค่ะยายเฉยมา
ฮะ ปลาทูอยู่อั่น กระจกนี่
ก็หาโมงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตู้กระจกนี่ขวามือ
บ่ได้โทรศัพท์มาน้ำยานอันฝนตกน้ำ เอาไปที่รถเด้อลูกก่อน เอาเรื่องคุณยาทานเท่านั้น
ศูนย์เก้าแปด ห้าสามสี่หกหนึ่งห้าห้าตามแล้วมีเงินโทร มีนิสัยปิดเลยเด้อ เอามีคนโทรมา มีนิสัยบ่เปิดเสียงโทรศัพท์ เอาบ่อื้อบ่ละ โอ้ยเฮ็ดพึ่งแล้วอันนี้เฮ็ดกันกับอันนี้เฮ็ดพึ่งแล้วเฮ็ดขนมวางบ่ายสองหั่น ไอ้เบาหวานเขาก็มาเอาถุงนึงมาละอุ้ยถุงอีหยังก็เป็นสีพี่น้อง
มันขี้โกง
ตาแมน ใจแมนหมดเนาะ
แล้วเอ็นอัน
เพราะจะว่ามันบ่หัว
มันสิ้นจนมาแล้วจักบาท
ไม่ละสิบบาท
ที่จังซื้อได้หลายนี่ ตอนมันหาคูณแปด
โอ้มันหลายบ่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดไม่ใหญ่บ่
แม่น
เมียบาได้จวดลงเคยจวด
จำบ่ได้อยู่ฟ้าห้องเฮิบๆมาล่ะ
บอบออยู่หอยบ่ลง
อืม
จักมันไปหยังมาหยังพายายไปหาหมอ
ย่ามเขาสิเอาเงินน่ะตั้งเป็นตั้งเป็นมาอะไรป้า
อืม
เมื่อนั้นซื้อกับข้าวไปมันบูด
เอาบูดบอกคุณอุ้ยคือบูดว่ะ เอาใส่บักข้าวสดบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเทรวมกัน ลูกว่าแม่คือเป็นสี่ว่าซั่นเป็น
ลาดหรือแยก
ลาดเลย
ขาย
เฮ็ดบ่
แม่ว่า
สมควร นะบ่ได้เฮ็ด
เอ้าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดให้ใหม่ๆอยู่
พอแล้ว พอแล้วเราก็มีน้ำจิ้มที่แดง
แสดงว่ามันเป็นน้ำน้ำบักข้าว
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดให้ใหม่ๆอยู่ลูก
อ๋อ
ตามมาเจ้าก็จะเมียแล้วก็ยังมันตกน้ำ
สมหลาว่าว่าซั่น
หาซื้อหยังอะ
แกงเอาที่เฮ็ด
เดี๋ยววันแม่สิไปบอก
เฮ็ดย้ายผืนอีหยังน่ะบ่
ได้เลยมาคำ
เออเพื่อเพิ่นสิไปเก็บมาเนาะ
มาพูดมันมา
ข้าวโพดกับบักขาว
คนแจ้งให้ข่อย เยอะๆข่อยบ่ได้ซิมไหมเบาหวานข่อยขึ้นข่อยก็เลยบ่ได้ซิม
เบิดสวน
ฝนตกมากเลย เมื่อวานฝนตกทางนาเราก็แรงมาก เราไปนาอยู่เมื่อวานเข้าไปนา ทางนานี่แห้งคักเลยเด้เมื่อวาน
อืม
สองรอบสามรอบเทลงมาน้ำบ่มีหม่องอยู่เนาะ
อ๋อ นางเอก
จ้ะ
อันย้ายน่ะมาขายเห็ดน่ะซื้อเห็ดไว้ให้แม่จักสองร้อยนี่เด้อ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดตะไคร้หรือเฮ็ดสบปี
เห็ดสามปีก็เอาเห็ดตะไคร้ก็เอา
โอเคเดี๋ยวกี่ไปส่งก่อนเงิน
เออ เอ เอส บ่เฮ้ย
จอยเคยยืมเงินของ เอ เอ เอส ปะ
บ่เราบ่ได้ใส่เอเอตะเกียบใส่แต่ทูโม
โทรก็ยืมเงินมีคนโทรมาบ่ ตู้นี่โทรได้เติมได้ปะ
ได้
โอ้ ก้อยเอ้ยกูยอมเด้ ห่างเลย เป็นน้ำมันถอยหมวกละ หวงค่ะ หมวกกับหมวกกันฝน
ว่าแม่นหมวกกันแดดจังเม็ดเตี้ย
ก็คือหมวกกันแดดก็คือหมวกกันฝนมามันก็ตก
กันแดดด้วยกันแดดต้นไม้มันแดด
เฮ้ยมันแดดมันร้อนหัวจังสั่น
เอา เอา
หัวก่อนหัวกับไส้ บ่เป็นหัวมันเกี่ยวมันพอ
หัวกันไส้
หัวมันก็ดีกว่ารักเบิ่งของเขาอยู่ ใจจนมันหันบ่เอา อัน ที่ไห้พ่อยังสีไห้ลูกสาวพ่อยังสีเจ้ามันผูกไว้เนาะ
มันหัวทอที่ก้อยนี่แหม่
จนว่ามันบ่ไปคนแล้ว
โอ้
มันกลายหัวไปเลย
ซื้อหมูเอ็นก้อยไปกินเลย โอ้ยเห็ดหน่อยๆก็จะมาตกน้ำเด้อขอร้อง
โอ้ยจะไปกินนี่อย่างเลย อืมอืมอืม
อ้าวยังเป็นไดเนื้อบ่ได้ถาม
แม่เฒ่าบ่จ้า ไปจังซั่นล่ะ อาบน้ำดูดูช่วงนี้ร้อน
อาบเองอาบให้
อาบเอาเองตอด ปวดขี้ไปตอดไปขี้ปวดเยี่ยวก็ตอดไปเยี่ยวเด้อน่ะ บ่ได้บ่ได้ให้ยากนะกระอาบน้ำก็เอากระคู่น้ำไปตั้งไว้ให้บ่ให้อาบให้ ตอดไปอาบเอาเอง โอเค